เพียวไปลีกสูงสุดตุรกี ทีมลีกสูงสุดของตุรกีประกาศคว้าตัวหัวเสาทีมชาติไทยไปร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ซาริเย่ เบเลดิเลสปอร์ทีมในเตอร์กิชวอลเลย์บอลลีกประเทศตุรกีได้ประกาศยืนยันคว้าตัวอัจฉราพรคงยศหัวเสาทีมชาติไทยจากสุพรีมชลบุรีอีเทคไปร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โลมาสีชมพูได้ยืนยันว่าดาวตบวัย ยี่สิบห้า ปี จะไม่ได้อยู่ร่วมทีมลุยศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลหน้าพร้อมกับยังไม่เฉลยต้นสังกัดใหม่เนื่องจากรอให้ทีมได้ประกาศอย่างเป็นทางการ ก่อนที่ซาริเย่เบเลดิเยสปอร์ทีมในลีกสูงสุดของประเทศตุรกีได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียของสโมสรในการคว้าตัวเพียวอัจฉราพรคงยศหัวเสาทีมชาติไทยไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการ เราได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวอัจฉราพรเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร อายุ ยี่สิบห้า ปี มาร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ซึ่งซาริเย่แถลงผ่านทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งสำหรับซาริเย่เบเลดิเยสปอร์นะครับ มีผลงานจบรองแชมป์ของกลุ่ม เอ จากการแข่งขันลีกดิวิชั่น สอง เมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ยี่สิบ และได้เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดของตุรกีในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนผลงานในฤดูกาลนี้จบอันดับที่ สิบสอง ของลีกจากทั้งหมด สิบหก ทีมนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตล่าสุดสำหรับน้องเพียวอัจฉราพรคงยศที่แฟนๆวอลเลย์บอลยัง หาคำตอบอยู่นะครับว่าจะได้ไปเล่นลีกที่ประเทศอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ยอดด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าช่างยอดจะพาไปรู้จักกับซาริเย่ เบเลดีเยสปอร์นะครับต้นสังกัดใหม่ของน้องเพียวอัจฉราพรกันนะครับว่าที่มาที่ไปจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ